สวัสดียามเช้าๆครับ สภากาแฟ กับทอมมี่เหมือนเดิม วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่อากาศสดใส เราก็มีกาแฟหอมๆเข้มๆ สายเข้มนี้ต้องนี่เลยครับ กาแฟดำ กาแฟสุขภาพ วันนี้เราก็มีกาแฟ หลายรูปแบบที่ออกสู่ตลาด กาแฟสมุนไพร กาแฟ ทีอินวัน กาแฟดำ ก็แล้วแต่ใครชอบ กาแฟสด เนี่ยก็จะเป็น เครื่องดื่มประจำละ แทบจะทุกบ้านละ ตื่นขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรก็ กาแฟกันก่อน ทุกน่าจะแทบจะทุกครอบครัวนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟเนี่ย อาจจะน้อยมากอะที่ไม่ได้สนใจ ก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เหมือนกันนะครับ คนที่ทำกาแฟผลิตกาแฟ วันนี้เราก็จะมี อินทผลัม เป็นพันธุ์บาฮีสีเหลือง นะที่ รสชาติ อร่อย ถือว่าเป็นผลไม้ทองคำ เป็นผลไม้ทองคำที่สร้างมูลค่า ในประเทศเราเนี่ยเพิ่ง ได้พัฒนากันเพิ่งฮือฮากัน เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ย คนที่ทำก็ ลงทุนกันไปเยอะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์เนี่ยต้องนำเข้ามาเป็นแบบเพาะเนื้อเยื่อ ซึ่งก็ทำให้ได้พันธุ์ที่ตรงกับต้นแม่เป็นสายพันธุ์ที่ดี หลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนาสายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดแล้วก็ผสมเกสรไขว้กันไปกันมานี่แหละ อีกสักระยะหนึ่งก็จะได้สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ กายละนะครับ ก็เรียกว่ากลายดี ออกมาก็จะทำให้ อีก เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง นะครับ ที่แตกแตกต่างจากต้นแม่โดยสิ้นเชิง คือธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะจัดสรรของเขาเองแหละครับ เพราะว่าอินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้ทะเลทราย แต่พอมาอยู่บ้านเราเนี่ยมันเป็นเขตร้อนที่ไม่มีทะเลทรายเนี่ยต้นไม้ก็ต้องปรับตัว แต่ที่แน่ๆก็คือว่าอินทผลัมนี้ราคาแพง ถ้าคุณภาพดีเกรดดีเนี่ยขายเป็นขายเป็นลูกนะครับเนี่ยลูกอย่างเงี้ย ลูกละห้าสิบบาทเนี่ย เนี่ยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าดีๆนะ <laughs> สีแดงสวยอย่างเงี้ยโอ้โหขายแพงมาก ครับอันนี้เราก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น เราก็ว่ากันเป็นโลโลไป ครับถึงขนาดว่าเป็นโลก็โลละสามร้อยสี่ร้อยนะครับ ก็ กินสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องเรา จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอีกหน่อยน่าจะเยอะขึ้นนะครับ ทานกาแฟกันก่อนครับวันนี้ครับขอให้มีความสุขนะครับ